ผมแอปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีส่งงานปืนลูกค้าที่เป็นปีกซุปเปอร์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆของอการใส่ยางเข้าไปที่ปีกโรลเลอร์ ของทางค่ายเรานะครับ ก็ยางที่ต้องใส่จะมีสองคู่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ หลังจากที่เราเกาะยางไว้เรียบร้อยแล้วครับอของโรลเลอร์เปลือยเนี่ยข้อดีของมันคือเราจะสามารถคล้องยางได้ทั้งสองคู่เลย ผมจะใส่คู่ในให้ดูก่อนนะครับ คู่นอกข้ามไปก่อนเนาะ ก็ตัวแรกก็เอาเข้ามาอย่างนี้เลยครับ กดเข้าไปง่ายๆแล้วตัวที่สองก็ดึงข้ามมาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใส่เข้าไป อย่างเงี้ยครับ อันนี้คู่ในเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็คู่นอก แล้วก็ล้างมาเหมือนเดิมครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ การขึ้นยาง ความตึงประมาณเนี้ยครับ ถ้ามีฝาแผงครอบทั้งหมดเนี่ย คู่ในนี่จะใส่ยากมากเลยครับ เพราะว่าเราจะต้องดึงยางมาเกาะเข้ากับรูนี้ ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ ทางเรา เลยต้องออกแบบแล้วก็พัฒนา รูปแบบของโรลเลอร์ให้เป็นแบบนี้ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน เพื่อที่เราสามารถใส่ยางให้ตึงๆได้ โอเคครับ สวัสดีครับ